ตั๊กแตน ชลดาอัปเดตชีวิตต้องแอดมิทโรงพยาบาลด่วนเหตุป่วยเป็นไข้หวัดไหยาสายพันธุ์บี หลังตารางงานแน่นทุกวันไม่ได้พักผ่อน ทำเอาแฟนคลับเป็นห่วงกันยกใหญ่สำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวคนดัง ตั๊กแตน ชลดาทองจุลกลาง ที่ล่าสุดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกหก ต้องแอดมิทโรงพยาบาลเป็นการด่วน ไม่สามารถไปงานเปิดตัวรายการใหม่ได้ เนื่องจากวิ่งงานวุ่นทุกวันไม่ได้พักผ่อนจนเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บี โดยตั๊กแตนได้อัปเดตอาการป่วยผ่านโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัว ระบุว่ามีอาการไข้ขึ้นสูงถึง สามสิบเก้า องศาเซลเซียส แม้ตอนนี้จะอยู่ในความดูแลของแพทย์แล้วแต่ก็ยังมีอาการป่วยอยู่ความว่าหลายวันที่ผ่านมาแตนวิ่งงานทุกวันเลยค่ะ แล้วแตนตากฝนตอนปลูกต้นไม้ที่บ้านสวนด้วย พอกลับมาก็เริ่มมีไข้อ่อนๆ แต่ก็ยังวิ่งงานได้ต่อพอมาเมื่อวานทานยาแล้วแต่อาการไข้ไม่ลดลง แตนมีการอ่อนเพลียตัวร้อนมากอย่างเห็นได้ชัดเมื่อวานแตนเลยต้องมาพบคุณหมอปรากฏว่าไข้ขึ้น สามสิบเก้า คุณหมอจึงเจาะเลือดตรวจพบว่าแตนเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บีที่กำลังป่วยกันเยอะอยู่ในช่วงนี้ค่ะ ตอนนี้แตนแอดมิทอยู่ที่โรงพยาบาล แตนกราบขออภัยแฟนเพลงแฟนคลับที่ตั้งใจจะไปให้กำลังใจแตนในวันนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้เริ่มดีขึ้นตามลำดับ แต่ทางคุณหมอยังขอให้อยู่ดูอาการก่อนค่ะ แตนขอกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ ท่ามกลางคอมเมนต์ของเหล่าแฟนคลับที่เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม เช่นหายไวๆนะคะแม่แตน พักผ่อนเยอะๆนะคะ หายเร็วๆนะ พักร่างๆ ขอให้หายไวๆนะคนสวย จุลภาค หายไวๆแข็งแรงแข็งแรงครับ เป็นกำลังใจให้น้องแตนหายไวๆนะคะ จุลภาค พักผ่อนให้เต็มที่ขอให้หายไวๆเด้อจ้า เป็นต้น โชคดีที่สาวตั๊กแตนไม่ป่วยเป็นโรคร้ายแรง ทางทีมงานเดอะไทเกอร์ขอส่งกำลังใจให้สาวแตนหวยป่วย และกลับมารับงานได้ไวๆนะคะ